สวัสดีครับผม วันนี้แบกิวจะพาคุณไปพบกับ อิหยังวะ ขี้ตะปาดครับผม โอ้ นาน พูน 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 นี่ครับผม ขี้ตะปาด โอ้ ไม่นะ ซาร่า มันคือขี้ตะปาดใช่ไหมเนี่ย โอ้ นั่น ใช่ล่ะ บาดนี้มีซอรอแล้วบาดนี้ ใช่ล่ะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ นี่ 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 นี่ไง นี่ไง โอ้ ไม่นะ ซาร่า มันคือขี้ตะปาดนี่หว่า โอ้ ขี้ตะปาดภาค 2 ภาคแรกผ่านไปแล้ว เอาขี้ตะปาด โอ้ ตาเหลี่ยมมองๆ เนาะ บักห่ามึงเอ้ย โอ้ ขออนุญาตหยาบคายครับผม คุณห่ามึงเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ขี้ตะปาด ผมท่องอเมซอน ป่าอเมซอนมาแล้ว ผมมาเจอขี้ตะปาดครับผม นี่ โอ้ ไม่นะ ซาร่า มันคือขี้ตะปาดนี่ มันบ่วะ มันก็ไหน มันตัวผู้ตัวแม่ อุ้ย มันทำท่าจะไปแล้วครับ ครับพี่น้อง โอ้ ขี้ตะปาด ขี้ตะปาด ว้าว ตัวผู้ตัวนี้แม่ มีหำพร้อมนี่ โอ้ เนาะ โอ้ นี่ครับผม ขี้ตะปาดครับผม ภาค 2 ครับผม ภาคแรกผ่านไปแล้วครับ นี่เป็นขี้ตะปาดภาค 2 ขี้ตะปาด ขี้ตะปาด มันจะร้องอย่างนี้นะครับผม ขี้ตะปาด ขี้ตะปาด โอ้ย หาแต่ได้บอกเนาะเจ้าเนาะ อ้าย เนาะ นี่ครับ ครับผม ครับผม ขี้ตะปาดครับผม เขียดตะปาด บ้านผมเจ้าเอิ้นหยังเนาะ บ้านผมเอิ้นขี้ตะปาดครับผม ทอดกับกรอบปิ้งกินกับตำบักหุ่งนะครับเนาะ โอ้ย แซ่บเลยครับนี่ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่ ขี้ตะปาด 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 ขอจุ๊บหน่อย ขี้ตะปาด ขี้ตะปาด โอ้ <laughs> ครับผม อันนี้เป็นอันเล็กๆ น้อยๆ จากทีมงานของแบร์เกิลครับผม ไม่ใช่แบร์กิลครับผม นี่ครับผม สวัสดีครับผม